มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาถึงป่าแบ้เราดอก แบ้เราออกสะพรั่งเลยพี่น้องค่ะดอกแบ้เราขาว ทั่วป่าไปเลย
เยอะปานนี่แห้งหลายคนเก่าแม่นบ่
เยอะกว่าเมื่อกี้เอง เมื่อกี้บ่หลายบัดนี้หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องจ้า อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ที่ลึกที่เหลือแต่แบบนี้
เก็บแม่เรานี่เล่าเอาสิเลยพี่น้อง เก็บไปเลยเก็บไปเลย แม่เรามีประโยชน์ต่อร่างกายเก็บไป แช่ตู้เย็นไว้เอาไป ผัดแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ได้พี่น้อง เอาไปผัดแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ ถ้าชาดาก็มาเอาหมองมันหนาๆแน่นี่
เขามักเอาใบมันไหมเฮ้ย
เอาใบมัน
เออเขาเอาใบมัน
นี่ใบมัน ใบก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะที่ใบมัน
เขาเอาใบมัน
ใบก็เป็นอย่างนี้ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ใบเป็นอย่างนี้ค่ะ
ดอกมันเท่าไหร่ดอก
ดอกมันก็มีใบมันก็มี
เอาย่ายเขาปลาลืมแล้วติย่าย
เหล่าเอาเลยเหล่าเอาเลย
จะได้หลงปลาได้ย่าย
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องคะได้อีกแล้วป่านี้เยอะกว่าป่าก่อน ป่าก่อนมันอย่างห่างๆป่านี่ที่หยิบเลยพี่น้องจ๋า ที่ เยอะแยะเลยเอามากองใส่กันไว้ก่อนนี่ ฮัลโหล <laughs> เชิญนะหุ่นเขาเจ้าเอาหมามาย่างเล่น เขาเจ้าเอาหมามาย่างเล่นน้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแบเหล่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอเชิญทุกคู่ทุกคน ขอต้อนรับทุกคู่ทุกคนเข้ามาช่องนำโชค Channel วันนี้คุณยายนำโชคพามาเก็บ แบเหลาหรือว่ากระเทียมป่าค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมป่า เมื่อก่อนน่ะมาเก็บมันยังน้อยบัดนี้ มาเก็บเธอนี่มันออกดอกแล้ว บัดนี้ดอกนี่มันก็สิมีเป็นหน่วยหน่วยมันก็สิคล้ายๆอัน หน่วยมันคล้ายๆอันนั้นพริกไทยเนาะชดาเนาะ หน่วยมันก็คล้ายๆพริกไทยหน่วยมันก็เอาไปปลูกได้ค่ะพี่น้องคะคุณยายประหยัดคิดว่าจะ เอาไปปลูกเมืองไทยอยู่ค่ะพี่น้องคะ กันไปเมืองไทยก็สิ โซนเอาเหงามันไปพร้อมไปปลูกแล้วก็ซุ่มที่ เป็นเม็ดก็สิเอาไปปลูกพร้อม
ยัดมาปลาพี่หลายคัก
ใส่ยายปลาหลักปลาไหน
หลายคัก
พุ่นยายอยู่พุ่น ปลาพี่ก็หลายปลาพุ่นก็หลายอ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนแน่
เหนือมันเหนือน้ำ ไปเก็บ
อันนี้มันใกล้น้ำบ่
น้ำมันไหลน้ำมันสกปรก
น้ำมันไหลเพิ่นนะเดี๋ยวไปคุณก่อน ไปหาคุณยายก่อนไปหาคุณยายก่อน นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายได้หลายแล้วเด้นี่
เออน้ำมันสกปรกเอาไปโลดได้หลายโลด
ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว เดี๋ยวไป หายายก่อนข้าวเดี๋ยว นี่ค่ะได้หลายแล้วค่ะ ไปหายายก่อนค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ เกิดเต็มอยู่ ไม่ใช่ดอกไม้ป่านะคะเป็นดอกกระเทียมป่าค่ะ ป้าดฟังนี่แห่งหลายคัก
เออ
ปืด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  กระเทียมป่ากระเทียมป่าหลายคักหลายนี่ พี่น้องเอ้
เพราะว่าบ้านพุ่นน้ำมันไหลพี่ไม่อยากให้ไปเก็บมันสกปรก
ย กระเทียมป่าหลายคักหลายแน่คุณยาย เก็บอยู่ผู้เดียวทางนี้ เดี๋ยวเข้าไปหาคุณยายมานี่ก่อนค่ะ บ้าดคือหลายแต่ยาย
อืม
มาเด้อมาเด้อ ชาวฮาโนฟามาเก็บกระเทียมป่าน้ำกันเด้อ
ดอกกระเทียมวิตามิน
ดอกกระเทียมมีวิตามินเอถึงแซดเลยพี่น้องค่ะเอาทายได้ดักไหมไง
<laughs>
เดี๋ยวไม่ไงสิตดเด้ขันทายมา ทางพุ่น ทายมาทางผีดีกว่านี่นี่นี่
เดี๋ยวมันสิลงทีไปว่าง่ายสิตด
<laughs> เดี๋ยวลงคลิปไปได้ยินเสียงตดนี่มูสิเป็นลม ลูกอันนั้น
จะไปพัดใส่
พี่น้องสิเป็นลม
จะไปพัดใส่ช่องแข็งไว้
คุณยายว่าพัดใส่ช่องแข็งไว้แห้ง
เออพัดได้แต่
คุณยายยัดก็
อย่าไปพัดโดน
พัดใส่ช่องแข็งไว้ทุกปีอยู่แต่ว่าหมดแล้ว
เอาจังซี่ยัด
ค่ะค่ะ
ตัวลวกให้มันสลบ
ลวกให้มันสลบ
เออแล้วก็อย่าให้มันสุกหลายแล้วเอาไปใส่ช่องแข็งบัดนี้จะมาผัดไหมแล้วใส่น้ำมัน
เออ
เออ
ลวกให้มันสลบแล้วก็
เออ
เอามาผัดไม่ใส่น้ำมันวะติ
เออ
เออเดี๋ยวสิจื้อไว้
เพราะว่าคันตัวผัดใส่น้ำมันน่ะมันมาผัดอีกมันสิบ่แซ่บ
โอ้ โอ้ขันผัดใส่น้ำมันแล้วมันผัดบ่แซ่บ
เออมันบ่แซ่บ
ลวกให้มันสลบ
มันแค่สลบซื่อๆอย่าให้มันสุกหลายไง
อืม
พอสลบแล้วก็เอาออกใส่ถุง
ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องปองไป
อืม
ที่เข้ามาชมช่องน้ำโชคชาแนล พามาชมธรรมชาติดอกใบเหลาพูนพี่น้อง ดอก ยาวไปเป็นผึดเป็นผึดพุ่นนะ เป็นดอกแบเหลา เบิดป่าเลยบางหนึ่งหันปานหันบ่มีหลายปานนี่หลายคักหลายแน่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่น้องปองปายที่คนไทยที่อยู่เมืองฮานโนฟามาเก็บแบเหลากับยายประหยัดยายมณีกันเถอะ
ยายชดา
ยายชดาก็มาค่ะนี่เก็บได้แล้วไม่ใช่เป็นดอกสิพี่น้องค่ะ ดอกแบ้เรามีประโยชน์ เท่ากันกับกระเทียมโทนเลยค่ะพี่น้องค่ะ
กระเทียม
ได้เยอะแล้วเอามากอง นี่ ได้เยอะแล้วพี่น้องค่ะ
ดอกมันน่ะกินหมดแล้วได้เลย
นี่กินทั้งดอก ดอกมันก็หอมหอมเนาะหอมเนาะยายเนาะ
ดอกมันพัด กินได้หมด
กินได้เบิดทั้งดอกทั้งใบ
วิตามินของมัน
เอาโชว์หน่อยยายโชว์หน่อยเร็ว
คุณภาพ เนี่ยดอกแบะเหล่าสวยไหมคะพี่น้องขา
นี่ สวยค่ะ คุณยายจะไปเอาไปคั่นสมบ่ยาย
พี่น้องป้องปลายไปทำหอมดองก็ได้ไปทำผัดก็ได้
ผัดก็ได้
ผัดใส่เครื่องในไก่กระเพาะไก่โอ้อร่อยมาก วิตามินแซดวิตามินซีวิตามินเอ ถึงแซด
วิตามิน A ถึง Z
ถ้ากินได้นะดีเนี่ยมันธรรมชาติ
กินแล้วก็ห้ามไปนวดกันไปนวดเดี๋ยวแขกเขาสินาย
แต่ถ้ากินแล้วต้องไม่ต้องไปไหน
กินแล้วก็อยู่บ้าน
ก็เหมือนกระเทียม กินแล้วก็อยู่บ้าน
นี่ค่ะพี่น้องคะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะพี่น้องคะ
หลายคักหลายนี่
นี่ค่ะ
เก็บจนไม่หวาดไม่ไหวเยอะเล
เก็บจนไม่หวาดไม่ไหวมาช่วยกันเก็บหน่อยเลยพี่น้องเด้อ
ย เยอะมาก
ผู้ใดบ่ท่านเคยกินกะ มากินเบิ่งเด้อกระเทียมปลา
มันจะอร่อยมาก
แซ่บมันออกหวานหวาน
หวานไม่ต้อง
หวานหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลเวลาผัดใส่แต่น้ำมันหอยก็พอเลย
ผัดใส่น้ำมันหอย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็สิแก่แล้วอาทิตย์หน้าเก็บบ่ได้แล้วพี่น้อง
มันแก่นะ
อาทิตย์นี้กำลังพอดีเก็บพอดีกินค่ะ โมเมนต์แต่หมูเฮาเก็บได้พวกอัน คนฝรั่งเขาก็มาเก็บคือกันได้พี่น้องคะ
ไหนล่ะเข้าไปแล้วบ่
เข้าไปแล้วมาถึงพี่
เขาเก็บเอาใบมันเขาไม่ได้เอาดอก
มาถึงลูกถึงเต่ามาถึงครอบครัว
เขาเอาใบมันเขาไม่ได้เอาดอก
เขาเจ้าเอาใบมันเขาเจ้าเบาดอก
เขากินใบ
หมูเฮากินทั้งดอกทั้งใบ <laughs> กินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้านะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นไม้ใหญ่อยู่
คนไทยก็รู้จักกิน
คนไทยเฮากินได้ทุกอย่าง
ที่ขวางหน้า
ที่ขวางหน้า ไปไสกับบ่อดบ่อยากดอกบ้านเฮาหูจักเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน
ภาคเมืองนี้ก็รู้จักกินก็คือบ้านเฮานั่นล่ะ เหมือนบ้านเราแหละถ้ารู้จักกิน
ขอบคุณค่ะ
ผั กบุ้งก็ม
ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชค
ี
Channel จงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะพี่น้องค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ผู้เฒ่าเพิ่นมายาง ผู้เฒ่าเพิ่นก็มายางออกกำลัง